โอเคครับผมนะผมจะลองเล่นอูฉาง ในคอมดูนะผมไม่เคยเล่นเลยกด1เพื่อใช้ skill ไหนอะ กด1เอ๊ะ กด1เหรอ เอ๊ะเลข1กด1อ๋อ แล้ว cancel ยังไงอะ อ้าว อ้าว เสีย กดเลข2ว่าใช้ skill เหรอโอ้อ๋อ โอเคสวย โอเคเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละมา เริ่มเป็นแล้วเว้ยเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วอาจจะเล่นโง่ๆสักหน่อยแต่ก็ พอเล่นได้นะ คือแจกคนละแผลไปบลิงยังใช้ไม่เป็นเลยบลิง สวย นี่กด skill ใช้เลข2โอเค เอ้าแล้วทำไมมันเป็นล็อก เอ้าลืมตั้งค่ามันเป็นล็อกตัวอื่นน่ะ อ้าวฮันอ้าวเสื้อหาย อ๋อเสื้ออยู่นี่ กดเฮ้ยมันจะถอดเสร็จแล้วไม่ โอ้ กด E ปุ๊บ นะฮะ เฮ้ยวางไหนดีวางนี้แล้วกัน เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี แห่วางทันอีนู ที่วางทัน กดอะไรใช้ skill นะ กด2ใช่ไหม นั่นไง เอ้าโหมั่วเลย ไว้ไม่น่าชาร์จตีเลย โดนไปสิ โอ้หารู้ไหมว่าเหลือแค่เดียว เหลือแค่เสี้ยวเดียวน่าจะใช้ลูกรักบี้หมดแล้ว เข้าไปหาเลย สวัสดีแม่สาวน้อยอ้าว อ๋อนี่มันวาร์ปใหญ่ เดี๋ยวตรงนี้ปล่อยเลยแล้วกัน เอ้า กันถือว่าดีเยี่ยมเยี่ยมเกิดเลยทีเดียว เอ้า ล้มไปซะอีนู่ แม่ ปุ่มขึ้นมา กดวางเริ่มเล่นคล่องแล้วทุกคน โอ้เกมเรือจะ7 นาทีแล้วนะจะ8 นาที อ๋อมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะฮะ เดี๋ยวเฝ้าแล้วดีกว่า ล้มเรียบร้อย มีคนอยู่ตรงนู้น1 EA พบคนพบเป้าหมาย พบเป้าหมาย อันแน่สวัสดีจ้าแม้พี่จะเล่นครั้งแรกแต่พี่ก็เก่งนะ ไอ้ยาใช่ใช่ เออ กระบาล ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ อ๋ออยู่นี่เองเหรอ พี่มีบลิงค์นะแต่ใช้ไม่เป็น อย่า กด แต่ว่ามากๆเดี๋ยวทำคลิปให้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ